มาดูบอนสีกันค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่ารวยล้นฟ้าค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่ชื่อเนี่ยก็ได้ยินถึงความเป็นมงคลแล้วนะคะ เพราะว่ารวยล้นฟ้าเนี่ยแสดงว่าถ้าปลูกแล้วเราจะต้องรวยแน่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ บอนสีรวยล้นฟ้าที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยมีอยู่หนึ่งคู่เลยนะคะ ก็คือมีสองต้นค่ะ เขาอยู่คู่กันเลยนะคะ ก็แบบว่ามีคู่ อ่า มันก็เหมือนแบบเป็นความหมายที่ดีว่าจะได้รวยคูณสอง รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวมาดูลักษณะเขาดีกว่าค่ะ บอนสีรวยล้นฟ้าเนี่ยก็จะมีพื้นใบนะคะ เป็นสีแดงค่ะ สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอบใบเนี่ยออกเป็นละเลือดละเลือดสีเขียวนะคะ แล้วก็กระดูกและเส้นนะคะ เป็นสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะตัดกับพื้นใบที่เป็นสีชมพูแบบสวยมากนะคะ เด่นมากเลยค่ะ และก้านของเขาเนี่ยเป็นก้านสีเขียวอ่อนนะคะ ขอบใบเรียบนะคะ ปลายใบแหลมค่ะ บอนสีรวยล้นฟ้าของฟาร์มคุณแม่เป่งเราเนี่ยเราได้มาคู่หนึ่งพอดีเลยค่ะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนต้นเขาเนี่ยตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ มีทั้งสองต้นค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ด้านหลังใบก็เป็นพื้นสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็เห็นแบบว่าเห็นเป็นลวดลายชัดเจนค่ะด้านหลัง นี่ค่ะ ถ้าอยากให้ <coughs> บอนสีเนี่ยนะคะ กัดสีสวยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องหมั่นบำรุงนะคะ ด้วยมูลไส้เดือนค่ะ ใส่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ เอามูลไส้เดือนเนี่ยมาใส่ผสมกับดินปลูกนะคะ ใส่ในกระถางค่ะ แล้วก็ดินปลูกอันนี้เราใช้เป็นดินผสมกับใบก้ามปูหมักตากแห้งนะคะ หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทำให้ต้นของเขาเนี่ยกัดสีสวยสีชัดสีเข้มนะคะ แล้วก็เป็นฟอร์มสวยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่มีต้นลูกนะคะ ถ้าหากว่ามีต้นลูกเดี๋ยวเราก็จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็นำบอนสีมาให้ชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ